สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับ หลายคน จะรอโครงการเราชนะนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าสรุปแล้วนะครับ เราจะรับเงินยังไงนะครับ หลังจากที่โครงการเราชนะนะครับ มีการเปิดเผยออกมานะครับ ว่าจะมีการ แจกเงินให้ 3,500 บาท 2 เดือนนะครับ เป็นเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมีนาคมนะครับ ซึ่งนะครับกลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนเลย ก็จะเป็นกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง กลุ่มที่ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่มของเกษตรกรนะครับ พ่อค้าแม่ค้าได้หมดเลยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับผม ส่วนกลุ่มที่ลงทะเบียนนะครับ จะเป็นกลุ่มของเกษตรกรที่ทำการลงทะเบียนไว้เมื่อตอนรับเงิน 15,000 บาท ต้องลงทะเบียนใหม่ทันทีนะครับผม ทีนี้ กลุ่มที่ถือบัตรคนจนอยู่นะครับ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะสรุปแล้วเงินจะเข้ายังไงนะครับผม คนที่ถือบัตรคนจนอยู่นะครับ เงินจะเข้าสู่ในบัตรเลยนะครับ ในบัตรคนจนของท่านนะครับ ท่านก็ไปสามารถที่จะไปรูดซื้อสินค้าได้ปกติเลยนะครับ 3,500 บาท 2 เดือน รวมเป็น 7,000 บาทนะครับผม ส่วนนะครับกลุ่มที่ลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วก็ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ แล้วผ่านคุณสมบัติการตรวจสอบนะครับ ผมว่าท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะ ก็จะ ได้รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านนะครับ โดยนะครับท่านต้องผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะครับ ว่าท่านไม่ได้อยู่ใน ประกันสังคม ท่านไม่ได้เป็นข้าราชการ ท่านไม่ได้ มีรายได้สูงนะครับ ถึงจะผ่านเกณฑ์ ถ้าผ่านเกณฑ์แล้วเงินก็จะเข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่าน ก็สามารถที่จะไปสแกนซื้อขายซื้อของ ซื้ออะไรได้เลยนะครับ เงินจะเข้าในระบบนะครับ จะไม่ได้เป็นเงินสดนะครับ นี่คือขั้นตอนการรับเงิน 7,000 บาทนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คนละครึ่งถ้าผ่านเกณฑ์ เงินจะเข้าในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แล้วก็ผู้ที่มีบัตรคนจน เงินจะเข้าในบัตรคนจนเลยนะครับ ทั้ง2แบบนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ส่วนคนที่เป็นเกษตรกรต้องลงทะเบียนนะครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ